ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ฮอร์โมนที่ใช้สำหรับปลูกดาวเรืองนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สองนะครับ ชุดสำหรับ บำรุงดอกและบำรุงต้นไปในตัวด้วยนะครับ ชุดที่แล้วนี่เป็นชุดเริ่มต้น ถ้าท่านปลูกดาวเรืองอายุได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน ก็จะเพิ่มยาอีกสูตรหนึ่งขึ้นมา เพื่อทำให้ดอกดก ดอกใหญ่ดอกกลมดอกแน่น ผู้ปลูกดาวเรืองหลายๆท่านนะครับ คิดว่าการปลูกดาวเรืองเนี่ยเวลาปลูกไปแล้วเนี่ยแค่ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวก็สามารถทำให้ดอกดกดอกโตได้ จริงๆแล้ว มันอาจจะได้ครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้ดี เอ่อเท่าที่ควรหรือว่าไม่ได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ฮอร์โมนกระตุ้นเพื่อช่วยเขาอีกทางหนึ่ง ต่อให้เรามีเอ่อ เมล็ดพันธุ์ที่ดี ต้นกล้าที่ดี การบำรุงการใส่ปุ๋ยที่ดี แต่ถ้าเราขาด ยาฮอร์โมนพวกนี้ครับทำให้ดอกดาวเรืองเราเนี่ยอาจจะคุณภาพยังไม่ได้ดี เอ่อการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำเป็นสูตรนี้ครับ เป็นสูตรบำรุงดอกอีกอีกชุดหนึ่งนะครับ จากชุดที่แล้วนะครับ พออายุได้ประมาณ สามสิบ วัน ผมจะขอให้ท่านเพิ่มยา เอ่อที่ อยู่ในชุดนี้ขึ้นมา ตัวนี้ครับ อายุได้ สามสิบ วัน เริ่มเห็นตุ่มดอกแล้วเนี่ย ท่านสามารถฉีดได้เลย จากชุดเริ่มต้นเป็นเพียวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ปรับมาเป็นเพียวสอง ปรับมาเป็นเพียวสองนะครับ ตัวนี้จะช่วยทำให้ดอกกลมนะครับ ดอกแน่นนะครับ แล้วก็ดอกใหญ่ จะช่วยบำรุงอย่างดี ตัวนี้ก็คือเฟตามีน สรรพคุณคล้ายๆกับเพียวสองนะครับ แต่ว่าเขาจะเพิ่มในเรื่องของกลีบดอกครับทำให้กลีบดอกมีความละเอียด มีความนุ่มนะครับ ตลาดดาวเรืองเนี่ยเวลาเขาจะซื้อนะครับเขาจะไม่ได้ดูแค่ ดอกอย่างเดียว เขาจะดูเวลาเขา จะขยุ่มดูครับว่าดอกท่านแข็งหรือดอกท่านนุ่ม ดอกใหญ่ก็จริงครับ แต่ดอก แข็งแบบกระด้างมือเนี่ยเขาจะไม่ชอบกัน เขาจะชอบดอกแข็งแต่ว่ามีความนุ่มอยู่ในตัว ตัวนี้ช่วยทำให้ดอกเขากลมแล้วก็นุ่มกลีบละเอียดคือตัวนี้ ส่วนตัวนี้ในชุดที่หนึ่งก็มีอยู่แล้ว แต่เนื่องจากตัวแคลเซียมโบรอนเนี่ยใช้เป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นมันจะหมดก่อน ชุดที่หนึ่งเนี่ยเขาจะหมด เพราะฉะนั้นจะมาเสริมเพิ่มไปอีกขวดหนึ่งแคลเซียมโบรอนเนี่ยฉีดตั้งแต่ลงดินเลยนะครับ จนกระทั่งเราคิดว่าเราจะไม่เอาละส่วนนี้ผมถึงจะเลิกฉีด ฉีดตลอดเวลาเพราะว่าตัวนี้เป็นทำให้ ต้นดาวเรืองของเรานี่มันแข็งแรง ตัวนี้ครับเป็นตัวสูตรที่ สำคัญมากอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ปรับเปลี่ยนมา หลายชื่อแล้วนะครับ ซึ่งผมจะไม่ขอบอกชื่อเก่าๆเขา อันนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นตัว โกโฟแล้วนะครับ ชื่อใหม่เขาคือโกโฟ ตัวนี้เป็นตัวช่วยทำให้ดอกนี่ครับ ดอกใหญ่เป็นการขยายดอก ดอกของท่านในบางคนนี่ปลูกมาบำรุงได้ประมาณหนึ่ง ได้ดอกอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ เซนฉีดตัวนี้เข้าไปครับมันจะเพิ่มปริมาณดอก จาก สิบ เซนกลายเป็น สิบเอ็ดถึงสิบสอง เซนได้หรือในช่วงที่ดอกท่านเริ่มตัดได้สี่มีดห้ามีดแล้วเนี่ยปริมาณดอก เริ่มจะลดลง ตัวนี้จะทำให้ดอกท่านใหญ่นาน การที่ดอกใหญ่นานเนี่ยมันทำให้ได้ราคาค่อนข้างดีอยู่ตลอดเวลานั้นเกษตรกรหลายๆคนนะครับเวลาปลูกดาวเรืองเนี่ยอยากจะได้ดอกใหญ่ ก็จะต้องฉีดตัวนี้เพื่อให้ดอกใหญ่ได้นานๆบางคน สอบถามผมมาเสมอว่าเอ้ยเฮียตัดไปสองมีดแล้วทำไมดอกเริ่มเล็กแล้วก็คือว่าเราบำรุงมาตลอดเนี่ยคือเราบำรุงแต่ดอกลักษณะให้ดอก กลมดอกใหญ่ ทำให้ดอกนุ่มทำให้ต้นแข็งแรงแต่เราไม่ได้ทำให้ดอกเขา เอ่อที่เกิดขึ้นมาใหม่นี่ขยายใหญ่ขึ้นแล้วให้มันอยู่ได้นานๆผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ โกโฟ ซึ่งใช้ดีมาก ตัวนี้ครับเป็นอิลิมิน ตัวนี้ไม่ใช่ตัวบำรุงดอกอะไรๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าผมมาคำนวณดูแล้วครับประเทศไทยเราเนี่ยวันหนึ่งจะมีสามฤดูเลย ซึ่งบางคนนี่ปลูก เอ่อคิดว่าเป็นฤดูร้อน ปรากฏว่ามีฝนตกในมาขั้นระหว่างฤดูร้อนด้วยบางทีต้นเรามันจะปรับสภาพไม่ได้ ผมปลูกบริเวณเชิงเขาอย่างนี้ครับที่ผมปลูกอยู่เนี่ยกลางวันเนี่ยแดดร้อนมากแต่กลางคืนอากาศเย็นครับตอนเช้ามีหมอกลงจัดเพราะฉะนั้นต้นไม้บางทีมันจะปรับสภาพไม่ค่อยได้ตัวนี้ครับเป็นตัวปรับสภาพของต้นทำให้ต้นเขาเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนยาพาราครับทำให้มันไม่ค่อยป่วย ไม่ค่อยเป็นโรคอะไรต่างๆตัวนี้ครับอิลิมินจะช่วยให้ต้นของท่านเนี่ยปรับสภาพได้ค่อนข้างดี นะครับไม่ป่วยง่ายแล้วก็ไม่ค่อยเป็นโรค ชุดนี้ครับ พิเศษสุดยังเหมือนเดิมครับผมจะแถมตัวนี้ครับอีมาเดอร์ไปอีกหนึ่งซองเป็นยากำจัดแมลงโดยตรงเลยพอต้นไม้ของเราครับมันไม่มีแมลงเพราะฉะนั้น หนอนก็จะไม่ค่อยมีหรือแทบจะไม่มีเลยด้วยตัวนี้ครับถ้าเราถ้าเราไม่ฉีดไว้ตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ย พอมันมีหนอนมาเนี่ยมันกำจัดยาก ดาวเรืองนะครับเวลาเราไปจำหน่ายเนี่ยถ้ามีหนอนนี่ลูกค้าแทบจะไม่ซื้อเลยหรือถ้ามันมีหนอนเนี่ยเราไม่ได้กำจัดเขาเนี่ยเวลาอยู่ใน อยู่ในดอกของเราเนี่ยมันจะกินอยู่นั่นแหละครับสุดท้ายพอจะนำดอกออกมาใช้เนี่ยดอกเป็นเขากินจนไส้มันทะลุ ก็คือดอกมันจะเป็นฝอยหมดนี่ลูกค้าก็จะไม่เอาแล้วถ้ามีหนอนเนี่ยเขาจะขี้หนอนก็จะเต็มไปหมดลูกค้าก็จะไม่เอาเหมือนเช่นกันบางคนนะ ทำพวงมาลัยทำดาวเรืองอยู่แท้ๆแต่กลัวหนอนเพราะฉะนั้นมีหนอนเขาก็จะไม่ซื้อเพราะฉะนั้นเราควรจะกำจัดแมลงซึ่งเป็นต้นตอของหนอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย ชุดนี้ปกติผมจำหน่ายอยู่ สองพันสามร้อย บาทช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ผมจะจำหน่ายเพียง สองพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ออเดอร์นี้ผมจะมีให้เพียงแค่หนึ่งร้อยชุดเท่านั้น ชุดเริ่มต้นปกตินะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ผมไม่จำหน่ายนะครับจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเช่นกันครับจะมีอยู่เพียงแค่หนึ่งร้อยชุดเท่านั้นนะครับ นอกจากว่าทางบริษัทที่ส่ง ผลิตภัณฑ์มาแล้วก็อำนวยให้ผมเนี่ยได้ราคาพิเศษนี้ผมจะจัดต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย สำหรับ ท่านใดต้องการครับรีบโทรศัพท์ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับหรือแอดไลน์หาผม ตอนนี้ได้เลยนะครับ รีบเลยนะครับมีจำนวนจำกัดครับผม ขอบคุณครับ